ลัคนาราศีกรกฎ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์พญากุมภัณฑ์ราหูเป็นเกษตราธิบดี เรียกว่าราหูเรียกทรัพย์ ทรัพย์มรดก ทรัพย์จากภพภูมิเก่า ที่เคยสร้างเคยทำไว้ ถ้าใครสร้างคุณงามความดีไว้ก็จะได้รับคุณงามความดีตอบ แต่ถ้าใครทำไม่ดีไว้ก็จะยิ่งหนักกว่าเดิม ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งโชคจากเทวดา เรียกว่าบุญเก่ามาค้ำชู อย่างไรบ้างมาดูความหมายดาวแต่ละดวงนะครับ ลัคนาราศีกรกฎเริ่มต้นวันที่1กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวคือจันทร์เป็นเกษตราธิบดี ณวางเป็นจุลจักรอยู่ที่ภพพันธุ จะมีลาภมีผลจากบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยญาติแม่สตรีเพศได้ทั้งหมดนะครับ และมีความรักความเสน่หาดี อาจจะได้ลาภได้ผลจากสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยรถราพาหนะที่ใช้ในการทำงานก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเริ่มต้นเดือนดาวมีความเข้มแข็ง ดาวการเงินคือ อาทิตย์โคจร อยู่ในราศีมังกรตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ตำแหน่งนี้เรียกว่าอาทิตย์จุลจักรได้คู่สมพล กับดาวพระศุกร์นะครับ ศุกร์เป็นใคร ศุกร์คือดาวลาภะ ลาภผล แล้วก็ ร่วมกับอังคาร อังคารศุกร์ อังคารนี่คือดาวภพกรรมะพฤติกรรมการกระทำสถานที่ทำงานก็ได้ยศตำแหน่งหน้าที่นะครับ ก็สนับสนุนพระศุกร์เป็นคู่มิตรกัน อังคารมหาอุดก็มีกำลังมากวันที่1 2เนี่ยก็เป็น เกษตรที่นวาง แล้วก็ มีพุธร่วมด้วย พุธแปลว่าคนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังนะครับ สิ่งลี้ลับก็ได้ หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองก็ได้ เมื่อดาวกลุ่มนี้มารุมมาตุ้มกันอยู่ในวันที่1 2 3เนี่ย ก็จะบอกถึง ความสำเร็จ ที่จะมีเข้ามาทั้งเรื่องเงินทองทรัพย์ลาภผลต่างๆนะครับ และถ้าพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวพระฤหัสบดี เป็นมหาอุดกุมลักษ์อยู่ แน่ใจได้เลยว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในช่วงนี้ เพราะว่าจะได้ทั้งคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพล คู่สติปัญญาคู่ทรัพย์คู่โชคเข้ามาเกื้อหนุน แต่ดาวมาแล้วคุณก็ต้องรับแสงดาวนะครับ เมื่ออังคารเป็นมหาอุดเป็นดาวแห่งกรรมะ ก็ถือว่าต้องปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยความเพียรความมุมานะความขยัน แล้วมีดาวอาทิตย์สมพลกับดาวพระศุกร์ก็ต้องเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนด้วย อังคารเป็นดาวปุตตะด้วย พอร่วมกับดาวพระศุกร์ก็คือการเกื้อหนุนสงเคราะห์อย่างเป็นมิตรด้วยความรักความอบอุ่นที่มีความปรารถนาดีให้แก่กัน มีพุธร่วมด้วย พุธคือสหัชชะเพื่อนพี่น้อง พุธคือดาววินาศคนเบื้องหลังความสิ้นเปลืองได้นะครับ เมื่อมาอยู่ที่ภพปัตตนิก็คือการสงเคราะห์เกื้อหนุนกันในด้านต่างๆ แล้วดาวกลุ่มนี้ก็จะส่องแสงส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาในด้านที่ดีมากๆ ในวันที่ 1 ถามว่าจะมีโชคไหมก็ถือว่าเด่นมากพอสมควรสำคัญคือถ้าพื้นดวงชะตาของท่านเนี่ย มีดาวรับที่ดีก็นับว่าดีมากนะครับแต่แม้ดาวรับไม่ดีก็เป็นช่วงที่ ดาวคู่มิตร เล็งกันคือพุธเล็งกับจันทร์และจันทร์เพ็ญจากแสงอาทิตย์ด้วย ถือว่าเด่นมากลัคนากรกฎทั้ง เรื่องของตัวเองทั้งเรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองคนรัก คนเบื้องหลัง ลูกหลานบริวารต่างๆนะครับ ถือว่าเด่นนะครับแล้วก็ ใน วันที่3พุธก็จะย้ายละเข้าสู่ภพมรณะ แต่ก็เป็นเทวีโชค ในส่วนนี้เนี่ย เมื่อพุธมาอยู่ในภพมรณะพุธจะ มีการโคจรวิกลคติในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภา คือจะโคจรอยู่ใน เรือนมรณะเนี่ยไปถึง2เดือนกว่าเลย นะครับ แล้วพุธอยู่ตำแหน่งนี้คือพุธเทวีโชคในภพมรณะ พุธคืออะไร พุธคือดาววินาศเมื่อเข้าสู่ภพมรณะแปลว่า จะมีค่าใช้จ่ายกับการเดินทางไกล มีค่าใช้จ่ายกับความป่วยความเจ็บความตาย มีค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางต่างถิ่นต่างประเทศ คือพุธเนี่ยเป็นดาวสหัชชะด้วยเมื่อเข้าสู่มรณะก็แปลว่าเดินทางไกลนะครับ ขณะเดียวกันราหูตลอดทั้งเดือนก็เป็นเกษตรวรโคตที่ภพมรณะส่วนดีก็คือว่า เรื่องทรัพย์มรดก เรื่องต่างประเทศมีความเที่ยงแท้แน่นอนว่าจะมีการขยับขยาย มีการได้มาครอบครองเป็นต้นนะครับ หรือ ส่วนนี้คุณจะแปลว่าวัดก็ได้ก็จะได้สร้างกุศลทำบุญที่วัดนะขยับขยายเพิ่มมากขึ้นก็ได้บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์มรดกที่จะเกิดเสถียรภาพและความมั่นคง โดยเฉพาะถ้าใครที่ดูแลคนป่วยคนเจ็บคนตายในช่วงนี้ก็จะได้รับอานิสงส์จากการดูแลนั้นทำให้ตัวเองหายเจ็บหายป่วย และทรัพย์สินมรดกก็มีโอกาสพอกพูนขึ้นมาได้นะครับแต่ขณะเดียวกัน แม้ว่าพุธจะโคจรในตำแหน่งนี้ความหมายดังกล่าว แต่ก็ต้องระวังตรงที่ว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูในเรือนภพมรณะ พึงระวังพิษภัย พิษภัยอันเกิดจากอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ฝุ่นควันพิษที่ได้รับนะครับ จากการเดินทางไกลไปต่างถิ่นคงต้องป้องกันตัวอยู่พอสมควร แล้วก็พึงระวังมิจฉาชีพจากทางไกล อย่าได้เชื่อคนง่าย อย่าได้ไว้ใจทาง อย่าได้วางใจคนในช่วงนี้นะครับ วันที่ 6 พระศุกร์จะเข้ามาด้วย โอ้ ศุกร์มาเจอราหูเนี่ย รู้ทั้งรู้ แต่ก็ยอมให้เขาหลอกประมาณนั้น เมื่อศุกร์เข้ามาร่วมกับพุธเหมือนเดิมในส่วนดีก็คือดาวคู่ธาตุมาถึงกัน ศุกร์นั้นเป็นดาวภพลาภะ ลาภผล ศุกร์นั้นเป็นดาวภพพันธุ เมื่อเข้าสู่ภพมรณะ ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมีการจ่ายรายได้ลาภผลที่ตัวเองมี เพื่อคนป่วย คนเจ็บ คนตาย ก็ไปพิจารณาเรื่องการจ่าย ถือว่าเป็นการทำบุญการช่วยเหลือสงเคราะห์กันนะครับ แต่การที่ดาวลาภะมาอยู่ที่ภพมรณะ แล้วมีกำลังด้วยเรียกว่าอุจจาวิราช ก็หมายความว่า ถ้าเรื่องของทรัพย์มรดกก็อาจจะมีคนเสนอให้จะซื้อจะขายให้ฟรีแล้วแต่รับไว้ได้เลย บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างถิ่น ที่บรรดาญาติๆหรือผู้ที่ร่วมงานมีผลประโยชน์ร่วมกันชักนำพาให้ไป ก็ไปเลยนะครับ นอกจากไปเลยก็ไปเหนือไปน่านไปเชียงใหม่ได้เลยนะครับ ทะลุกันไป หรือจะไปต่างประเทศได้หมดเลย ช่วงนี้กรกฎอาจจะได้ชิมไวน์ชิมกาแฟจากต่างประเทศได้รับของฝากของกินจากคนทางไกล แปลในความหมายแบบนี้ก็ได้ ถ้าพันธุไปมรณะและเป็นอุจจาวิราช ก็หมายความว่าคุณก็อาจจะได้ใช้พาหนะในการเดินทางหรือการเดินทางนั้นมีคนอำนวยความสะดวกให้ แปลในความหมายนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าพื้นดวงใครมีดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เป็นประเกษตร ก็มีเหตุต้องระวังตัว เพราะว่าเมื่ออาทิตย์โคจรเข้ามาซ้อน อาทิตย์จรอาทิตย์พื้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือตามภาพนี้เลย ใครที่มี 0146 จรสถิตในพื้นดวงอยู่แล้ว ทั้งที่สิงห์หรือที่ราศีกุมก็ตามแต่ หลายอย่างจะแรงขึ้น จะได้รับโทษทุกภัยก่อน จึงจะดี แต่ก็ต้องแก้ เช่น เมื่ออาทิตย์มาเจอราหู มีเหตุทำให้เสียทรัพย์ เดินทางพลัดถิ่น เจอเรื่องไม่สบายใจ คุณก็ไปเสียทรัพย์ เสียทรัพย์ไปไหน คนป่วย คนเจ็บ คนตาย โรงพยาบาล วัดวาอาราม เสียทรัพย์ไป นี่คือ ดาวอาทิตย์คือการเงินเป็นประเกษตรในภพมรณะ บางคนก็ถึงเวลาที่จะต้องจ่ายค่าที่ค่าทางหรือซื้อที่ซื้อทาง จ่ายค่าภาษีทรัพย์สินมรดกอะไรก็ตามแต่ที่มันมีให้จ่าย อย่าปฏิเสธในการจ่ายจงจ่ายไปมิเช่นนั้นแล้วจะได้รับโทษทุกภัยอย่างอื่น เช่น โรคภัยไข้เจ็บ ความพลัดพรากสูญเสียนะครับ แล้วก็เมื่อดาวโคจรมาในตำแหน่งลักษณะแบบนี้เนี่ย 4 6 1 มาเจอ 8 สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ ท้องเสียเพราะอาหารเป็นพิษต้องระวังด้วยนะครับ และเรื่องทางเพศ ถ้าใครวอกแวก ไปกับคนไม่รู้จัก หรือจะไปเที่ยวซ่องเที่ยวผับบาร์หาผู้ชายหาผู้หญิง จะติดโรคในช่วงนี้ระวังตัวที่สุดนะครับ หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอบายมุข ที่อโคจร สุรายาเสพติดทั้งหลายจะดีมาก ใครพกยาเสียหายถูกจับมีคดีความเสื่อมทรัพย์นะครับ ต้องระวังเมื่อดาวจรแบบนี้ใช่ว่าจะดีเสมอไป แต่จะดีสำหรับท่านที่ ทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บคนตาย ไม่ทำร้ายชีวิต เมื่อได้สร้างกุศลใดอุทิศให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่าเคยทำลาย ในทุกภพชาติทั้งเจตนาไม่เจตนา แล้วก็ขออโหสิกรรม ทำบุญก็แผ่ส่วนกุศลให้เขาจะดีมากเลยนะครับ ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงเพราะราหูเขาก็รอให้คุณ ให้ประโยชน์ต่อดวงชะตา เรื่อง การขยับขยาย ทรัพย์สินมรดกนะครับ แล้วก็ เรื่องของการปฏิบัติเรื่องเกี่ยวกับจิตภาวนา การสัมผัสยามพิเศษ สัมผัสคนป่วยคนเจ็บคนตายทางจิตทางวิญญาณได้ทั้งสิ้นนะครับ ดาวภพปัตตนิ คือพระเสาร์ ตลอดทั้งเดือนนี้จะร่วมกับพระเกศอยู่ที่เรือนภพสุภะ เอาละเสาร์เริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ คือในนวางเนี่ยขยับมาที่ภพการเงิน ต้นเดือนถึงวันที่ 23 อังคารยังเป็นมหาอุดอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ แล้วก็จะโยกถึงกับพระเสาร์ อังคารเข้มแข็งแข็งแรงนะครับ เมื่อโยกกับพระเสาร์เนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องแก้อยู่บ้าง เพราะว่าเสาร์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูกัน ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างก็คือใครที่ละเลยเรื่องการส่งเคราะห์เกื้อหนุน ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือที่สำคัญที่สุดก็คือคู่ครองคนรัก ทุกภพทุกชาติ เน้นว่าทุกภพทุกชาติ เพราะบางคนปัจจุบันโสด แม้คนที่จะหย่าร้างไปในปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสร้างกุศลทำความดีอะไรแผ่ส่วนบุญไปให้ เพราะว่าการที่พระเสาร์โคจรอยู่ที่ภพสุภะมีเกณฑ์เข้าร่วม คนเก่าก็มา ของใหม่ก็มี แล้วดีหรือไม่ ไม่ค่อยจะดี ทำไมไม่ค่อยจะดี จะทำให้เกิดความสิ้นเปลือง เซาะก่อนบ่อนทำลายอยู่เบื้องหลัง ยัดคดีความนินทาว่าร้าย ทำไมแปลไปอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าอังคารอยู่เรือนเสาร์แล้วก็โยกถึงกันถือว่ากระแสถึงเสาเดินหน้าดีไหมดี แต่เสาอยู่เรือนพฤหัส สำคัญคือพฤหัสนี่แหละครับ อยู่ที่ภพวินาศเป็นประเกษตรณวางถอยหลังมาที่ภพกัมมะ จึงต้องแก้ไขซะก่อน เพราะมิเช่นนั้นก็อาจจะได้รับโทษทุกภัย จากเพศตรงข้าม จากคนที่รัก ทั้งในอดีตภพอดีตชาติ เขาก็จะมีกำลังขึ้นมามาก แล้วก็บางทีก็ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ยิ่งช่วงคราดเนี่ยคือโอกาสเขาเลยนะครับ ช่วงอาทิตย์ดับตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม อาทิตย์อยู่ที่ราศีกุม 30 วัน สุริยคราสนั้นเกิดขึ้นวันที่ 17 นะครับ แต่ก็จะไปทางอเมริกาใต้ประเทศไทยมองไม่เห็น แต่ตามดวงชะตาถือว่าเป็นเดือนแห่งคราส แล้วก็มีพุธศุกร์เข้ามาร่วมกับราหูด้วย บุคคลใดก็ตามที่ประพฤติไม่ดีต่อคนที่รัก ต่อผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะได้รับโทษทุกทน เพราะพฤหัสจะให้โทษ จะเสื่อม จะมีหนี้สิน จะมีโรคภัยไข้เจ็บ การงานไม่เจริญก้าวหน้านะครับ เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าท่านใดรู้เช่นนี้แล้วเนี่ย พยายามรักษาคุณธรรม พฤหัสบดีแม้จะเป็นประ แต่ก็อยู่ในเรือนของพุธ แต่ว่าคราวนี้เดือนนี้พุธมาเจอคู่ศัตรู ก็จะยังไม่ให้คุณมาก พฤหัสจึงถือว่าอ่อนแอเพราะพุธก็จะดับเหมือนกันเมื่ออาทิตย์ดับและเจอราหูนะครับ บางทีก็ถูกยัดข้อหาคดีความ บางทีก็มีคนว่าร้ายใส่ความให้คุณเสื่อมเสีย นั่นคือโทษทุกภัยจากผลกรรมที่คุณได้ก่อไว้กับคู่ครองคนรัก กับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่แหละพฤหัสบดีให้แปลสัมพันธ์ลักษณะนี้เขาพักองศาอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านใดเป็นคนเกื้อหนุนบุตรสามีภรรยา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีนะครับ อาจจะยังไม่เห็นผลในตอนนี้ เพราะว่าพฤหัสยังอ่อนกำลังอยู่ เป็นประและถอยหลัง แต่ก็ให้เชื่อเถอะว่าเมื่อพฤหัสเขาได้คู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล โดยเฉพาะในนวางก็จะให้อานิสงส์ในเดือนนั้นๆได้ ก็อย่าประมาทในการสงเคราะห์เกื้อหนุน คู่ครองคนรัก คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ยามเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้ทอดทิ้งดูแลกัน ยิ่งช่วงคราดยิ่งอันตรายนะครับ แล้วก็พระเสาร์ที่เป็นดาวภพปัตตนิเนี่ย เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อคู่ครองต่อคนรักต่อผู้ที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญเทวดาคุ้มครองให้โชค คือว่าเสาเกาะกับพระฤหัสในเรือนภพสุภะ สุภะแปลว่าความดีความงาม ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ การช่วยเหลือการเกื้อหนุนการสงเคราะห์ต่างประเทศความเจริญที่อยู่อาศัยได้หมด แปลในความหมายที่ดี อังคารมหาอุดในภพปัตตนิส่งกระแสถึงกันให้เสามีกำลังกระเตื้องขึ้น แล้วก็จะให้คุณต่อดวงชะตาเฉพาะเสานวางให้คุณเรื่องทรัพย์ เรื่องกิจการงานที่แสวงหาทรัพย์ พอกพูนทวี คนรักผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เกื้อหนุนสนับสนุนให้มีความก้าวหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานและการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะโสดไม่โสดก็ตาม ขอให้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่เป็นคู่ครองคนรัก ลูกหลานบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ทุกภพชาติในช่วงตรุษจีนนี้ แล้วก็ขออโหสิกรรมกัน ส่วนคู่ในปัจจุบันก็สงเคราะห์ดูแลช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน อย่าได้ทอดทิ้งยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อานิสงส์นี้ก็จะ ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จ ถ้าแปลเฉพาะดาวพระเสาร์โคจรในเรือนภพสุภะนี่จะแปลว่า ดวงคนรักอุปถัมภ์ เพศตรงข้ามอุปถัมภ์ และถ้าอังคารยังอยู่เป็นมหาอุดถึงวันที่ 23 กุมภาเนี่ย ก็จะหมายถึงงานก็จะเด่น ลูกหลานบริวารก็ดีสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้านะครับ และเมื่ออังคารเป็นมหาอุดก็อย่าได้ละความเพียร ในการสร้างคุณงามความดีที่ตัวเองได้ทำมาตลอดนะครับ นี่แหละคือวิธีการ ปฏิบัติ เพื่อ แก้เคราะห์แก้เคล็ดเสริมโชคเสริมลาภในช่วงที่เกิดสุริยคราสในดวงชะตา แล้ว มฤตยูในเดือนนี้นะครับ ก็ยังโคจรตามปกติ เป็นระยะเวลา 7 ปีที่ภพลาภะ ระหว่างเดือนนี้จะมีถอยหลังมาชั่วครู่ที่เรือนภพปัตตนิ จึงเน้นเรื่อง พฤติกรรมการกระทำ กับคู่ครอง แล้วก็กับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเน้นในเรื่องของการกุศลการดูแลเกื้อหนุนการตอบแทนคุณ ผู้ครองคนรักในอดีตชาติก็ทำบุญอุทิศให้ ปล่อยเข้าไปด้วยให้เป็นอิสระต่อกันบางทีก็จะได้ไปผุดไปเกิดสักที นะครับอันนี้คือช่วงดีช่วงโอกาสนะ และถ้ามฤตยูให้คุณต่อดวงชะตา เราจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการ โดยเฉพาะอยู่ที่ภพลาภะก็คือวิธีการ ทำมาหากินหารายได้ คงจะต้องใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสื่อสารสมัยใหม่เข้ามาให้มากนะครับ ก็จะได้ลาภได้ผลดี แต่ถ้าใครที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ทรัพย์สินเงินทองที่มีมาก็จะหมดสิ้นเปลืองไปไหลออกโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่น คุณยังใช้โทรศัพท์แบบโนเกียรุ่นเก่ากดอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะรับเงินโอน ผ่านระบบต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะคนละครึ่งคนละครึ่งพลัส หรือเงินอะไรก็ตามเนี่ยที่เขาผ่านธนาคารมันก็เสียโอกาสนั้นไปก็ต้องไปเรียนรู้อย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนคนที่ทำอยู่แล้วก็มองหาอาชีพอื่นเข้ามาเสริมหรือ หานวัตกรรมต่างๆเข้ามาเสริมอาชีพของตัวเอง ถึงเวลาที่จะต้องพัฒนาตัวเองแล้ว นะครับ ไปตามการพัฒนาของโลก เพื่อเอามาเป็นเครื่องมือแต่ไม่ใช่เป็นเครื่องมาครอบงำเรา เอาเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพการงานแสวงหารายได้ ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามา คนนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าไม่ทำเงินทองก็ไหลออกอย่างเดียวครับ หรือถูกปิดกั้นโอกาส เนี่ยคือมฤตยูนะ ก็จะแปลอย่างเงี้ยไป7ปีนะครับ เมื่อมฤตยูนวามาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ ก็เน้น ดูแลคนที่รัก เจ้าเรือนปัตตนิ พระเสาร์ก็มาอยู่ที่ภพสุภะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่เราได้ปฏิบัติดีต่อคนที่รัก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คนที่รักก็จะมาเกื้อหนุน คนที่โสดอยู่ก็จะได้คนที่ดีเข้ามา support สนับสนุน กุมภาก็จะ support เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เป็นสำคัญ วันที่1ดาวโคจรถือว่าเด่นดีต่อดวงชะตา อย่างดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวลาภะ ก็ยังโคจรร่วมกับอังคารได้คู่มิตร อาทิตย์การเงินก็ร่วมสมพลนะพุธก็ร่วมด้วยนะครับ ณวาง ศุกร์กับพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ที่ภพการเงิน ติดแต่ตรงนี้ลัคนากรกฎหากติดกรรม หรือติดเงื่อนไขอะไรกับคนที่รัก ก็จะพลาดโอกาสไปได้ แต่ถ้าได้รับการส่งเสริมจากคนที่รักดี ก็จะมีลาภมีผลนะครับ ได้เงินได้ทอง จันทร์ณวาง เกาะอยู่ที่ภพพันธุ เล็งมาที่อังคารและพฤหัส ถือว่าเด่นมาก คู่ธาตุ คู่ศัตรู แล้วก็คู่เสน่หา ดาวนวางมีกำลังมาก นะครับ ก็ถือว่าจะได้ลาภได้ผล ได้โชคได้ชัย อาจจะจากหน้าที่การงาน จากความดีงาม จากเทวดา และจากลูกหลานบริวารเขามีโชค แล้วเขาก็เกื้อหนุน จะสำเร็จดีในวันที่1นะครับ ส่วนวันที่16เนี่ย จันทร์จะมาอยู่ฝั่งทางนี้ แต่อาทิตย์พุธศุกร์ย้ายแล้ว เหลืออังคารมหาอุดอยู่ ดีตรงที่ว่าอังคารก็จะมีกำลังขึ้นมา แต่จะเป็นกำลังแห่งความเจ้าชู้คู่เสน่หา ช่วงนี้เสน่หายาใจแรงนะครับ ก็ระวังเสียหาย เพราะว่าช่วงบ่ายๆ จันทร์นวางจะตกวินาศ เสียทรัพย์ลาภผลหมดโอกาส แต่ถ้าใครไม่วอกแวกนะ เพื่อหนุนต่อสามีภรรยาดี ก็ไปดูเลย ของเก่าค่าใช้จ่ายงวดก่อนก็ได้ จะได้ลาภได้ผล เพราะในช่วงนั้นเนี่ย ดาวพระศุกร์ ใน นวางจะโคจรอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ แปลว่าอานิสงส์ผลบุญที่ได้เกื้อหนุนต่อคนที่รักทั้งในอดีตชาติทั้งในปัจจุบันชาติ ก็จะมาให้ลาภเอง สุขนวางเทวีโชค ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตาดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม ลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งที่ควรทำก็คือการทำบุญให้แก่คู่ครองคนรัก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว หรือในภพชาติก่อนๆ แล้วก็ขออโหสิกรรม ท่านเหล่านั้นเมื่ออนุโมทนาบุญก็จะมาเกื้อมาหนุนเป็นเทพเทวดา ทำให้เกิดความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องทรัพย์ เรื่องการเรื่องงานและโชคลาภนะครับ ช่วงที่เกิดคราด อันนี้ก็แนะนำทำบุญกับคนป่วย คนเจ็บคนตาย หรือจะทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานข้าวปลาอาหาร น้ำเครื่องดื่มเป็นต้นก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง อุทิศให้แก่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการแก้คราดราหูนะครับ และก็เตรียมตัวสำหรับการเดินทางไกลไปต่างถิ่น จะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง อย่าให้ฉุกละหุกนะครับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลสูงมาก และท่านใดที่เกื้อหนุนคู่ครองคนรักในปัจจุบันอยู่นี้ ก็จะมีโชคมีชัย มีความสำเร็จด้วยอานิสงส์ผลบุญนั้นด้วยนะครับ